เขาเรียกว่าที่สำคัญเลยนะคะไฮไลท์มันคืออะไรรู้ไหมคือใบอนุญาตนะคะ นี่เราต้องมาดูใบอนุญาต สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับ All Forex Academy เครื่องมือครบจบทุกการเทรดนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมา พบกันในหัวข้อการเลือกโบรกเกอร์นะคะ แล้วก็การตรวจสอบใบนะคะว่าโบรกเกอร์ไหนเนี่ยมีใบอนุญาตที่ถูกกฎหมายบ้างนะคะ แล้วก็โบรกเกอร์ไหนเนี่ยที่มีความค่อนข้างเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวทีนี้นะคะเราจะค่อยๆดูไปทีละ step นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้า Wiki FX นะคะ ก็คือเขาจะเป็นแอปที่รวมข้อมูลโบรกเกอร์ทั่วโลกไว้ แล้วก็มีคะแนนให้ตรวจสอบนะคะ ก็คือรับรองถึง 17 ภาษา รวบรวมแล้วมากกว่า 70,000 โบรกเกอร์นะคะโอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการดูนะเพื่อนๆว่าแบบเราจะต้องดูยังไง เราเข้าเว็บไซต์ WikiFX มาแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากดูโบรกเกอร์ใดโบรกหนึ่งเนี่ยให้ search เข้าไปนะคะว่าแบบคะแนนของเขานั้นเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะบอกว่ามีโบรกเกอร์ยอดนิยมนะคะแล้วก็อยู่ในการกำกับดูแลนะคะยกตัวอย่างของ โบรกเกอร์ IUX นะคะที่เราใช้กัน เขาก็จะมีคะแนนมาให้นะคะคะแนนในตรงนี้และเขาเรียกว่าที่สำคัญเลยนะคะไฮไลท์มันคืออะไรรู้ไหมคือใบอนุญาตนะคะ นี่เราต้องมาดูใบอนุญาตนะคะ ใบอนุญาตเนี่ยก็คืออยู่ในการกำกับดูแลเนาะแล้วเขาก็จะมีข้อมูลบอกให้ชัดเจนก็คือเห็นไหมมี support ให้ด้วย แล้วก็มีเว็บไซต์ชัดเจน แล้วก็มีใบอนุญาต แล้วก็มีเอกสารที่แนบมานะคะเห็นไหมแล้วก็มีผลตั้งแต่ปีไหนเขาก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ แล้วก็มีหมายเลข การกำกับดูแลนะคะต่อมาซึ่งก็ได้รับการดูแลจากFSCA ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีขึ้นมาให้นะคะ อันนี้คือโบรกเกอร์ที่ปลอดภัย เพราะว่าได้ผ่านการรองรับจาก ASIC และ FSCA ด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้ข้อมูลเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบอกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 อนุญาตนะคะ เว็บไซต์เนี่ยเขาอยู่มากี่โบรกเกอร์เขาอยู่มากี่ปีแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมีรีวิวต่างๆ ในตรงนี้นะคะ ก็จะมีรีวิวต่างๆ แล้วก็มีคนมาเขียนความคิดเห็น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลบัญชีไม่ว่าจะเป็น Pro Standard แล้วก็ บัญชีรอนะคะเขาก็จะบอกข้อมูลหมดว่า leverage สูงสุดคือเท่าไหร่ แล้วก็ฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ รองรับ EA ไหม และ spread ขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะเขาก็จะบอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ MT4 MT5 เนี่ยอนุญาตไหมก็อนุญาตนะคะ ความเร็วเฉลี่ยเขาก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆนะคะ โดยมีแอปด้วยมีการดาวน์โหลดถึง 300,000 เลยนะคะทีนี้นะคะอยู่ในประเทศไทยก็ใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน กลับไปหน้าแรก หน้าแรกนะคะถ้าสมมติว่าเราเลือกมาโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งก็ได้ไม่ได้พาดพิงนะคะ เดี๋ยวลองคลิกก็ได้อยู่ในนี้อ่ะตัวนี้ก็ได้คลิกไปเราก็จะเห็นว่าก็มีคะแนนเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ผ่านการรองรับมาแล้วเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้ใบอนุญาตเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็เราต้องเช็คให้ดีนะคะอ่ะอย่างเช่นโบรกเกอร์ยกตัวอย่างอันนึงก็ได้ ที่ไม่ได้อยู่ในการกำกับดูแลอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะเขาขึ้นให้ว่าเป็นโบรกเกอร์ต้มตุ๋นนะคะ คะแนนก็จะ 1.54 นั่นเอง ซึ่งไม่มีใบอนุญาตอย่างเงี้ย คือเราอย่าไปเล่นนะ มันเสี่ยงก็คือเขาเนี่ยจะเอาเงินเราไปตอนไหนก็ได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะแจ้ง support ยังไง หรือว่าเราจะเอาเงินคืนยังไง เวลาที่โดน slippage หรือว่าโบรกเกอร์ปิดไปนะคะ เราไม่รู้ว่าจะแจ้งใครดีนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากๆ เขาก็จะขึ้นให้ดูนะคะทีนี้ก็จะมีโบรกแบบต่างๆนะคะ ก็คือโบรกยอดนิยมเห็นไหม แล้วก็มีคะแนนให้นะคะโอเค เดี๋ยวเข้าดูโบรกที่ยิง ad ค่อนข้างเยอะนะคะ เราเจอได้ทั่วไปตามโฆษณาอ่ะอันนี้ก็จะมีใบอนุญาตหลายใบนะคะ ถึง 4 ใบเลยนะคะว่าแบบได้รับอนุญาตจากหน่วยงานไหนแล้วบ้าง เปิดมากี่ปีนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลบัญชีให้วิธีการถอนต่างๆ แล้วก็คู่ที่ซื้อขายนะคะแล้วก็การอนุญาตมีอะไรบ้าง แล้วก็เรียวไหนบ้างที่เราใช้เข้าเทรดนะคะเห็นไหมว่าโบรกเกอร์ที่มีความโปร่งใสเนี่ยเขาจะมีข้อมูลให้เราได้ดูชัดเจนก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยหน่วยงานกำกับดูแลนะคะ หน่วยงานกำกับดูแลพอเราคลิกไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีหลายหน่วยงานนะคะที่รับรองของโบรกเกอร์ต่างๆ อยู่ที่ว่าโบรกเกอร์นั้นจะโดนหน่วยงานไหนรองรับนั่นเองนะคะทีนี้ ก็จะมีรายการจัดอันดับนะคะ ให้เราเนี่ยคลิกเข้าไปดูได้เลยว่า โบรกเกอร์ไหนน่าเชื่อถือและโบรกเกอร์ไหนเนี่ยที่นิยมแล้วก็คะแนนเยอะนะคะ เขาก็จะมีมาให้ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีราคาตลาดมาให้ด้วย ซึ่ง WikiFX เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันให้เล่นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่เราเข้ามา WikiFX เนี่ยเพื่อนะคะเพื่อมาดูคะแนนว่าโบรกเกอร์ไหนบ้างที่ติดอันดับ หรือโบรกเกอร์ไหนที่น่าเชื่อถือ และโบรกเกอร์ไหนที่ไม่น่าเชื่อถือ เราจะสามารถค้นหาได้เลยนะคะ อีกสักโบรกเกอร์หนึ่งก็ได้ แบบนี้นะคะ เห็นไหม ละเมิดสิทธิ์เกินขอบเขตที่กำหนดก็มีนะคะ ยังไม่มีการกำกับดูแลก็มีนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูโบรกเกอร์นี้กันนะคะ เห็นไหมมันจะแปลกๆนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยละเมิดเกินขอบเขตที่กำหนดนะคะ ก็คือไม่ได้นะคะ แบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า เข้าฝากไปก็เสี่ยงนะคะ ซึ่งอย่าเลยดีกว่า นี่เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีข้อมูลอะไร พอทีนี้เราเทรดไปแล้วเราเกิดปัญหาเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะแจ้งใครดีนะคะอันนี้เป็นการเลือกโบรกเกอร์ง่ายๆเลยว่า เขาจะแบบกินเงินเราไหมเวลาที่กราฟเกิด slippage ไป เขาจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงเวลาที่เซิร์ฟเวอร์มันค้างหรือเงินค้างนะคะ เราก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ที่มันสามารถเชื่อถือได้ เพราะอะไร เพราะมันมีหน่วยงานเข้ามา support เขาก็จะบอกอีเมล support ว่ามีอีเมลอะไรที่สามารถติดต่อได้นะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ให้เห็นอย่างชัดเจน นี่ อันนี้คือการเลือกโบรกเกอร์ Book A Book B เลย ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะโปรโมทโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะ โจมตีโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูเพื่อเป็นองค์ความรู้ติดตัวของผู้ติดตามช่อง All Forex นะคะให้พิจารณาในการเลือกโบรกเกอร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีประมาณนี้หากผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ และสิ้นปีนี้นะคะ All Forex ของเรามีให้เรียนฟรีถึง 100 คอร์สนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนรับคอร์สฟรีได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ